อีกหนึ่งดราม่าของซีเกมที่กัมพูชาก็คือเจ้าภาพเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าการต่อสู้โบกาตอครับที่เป็นศิลปะประจำชาติของเขมรเนี่ยจะถูกชิงชัยเหรียญทองในคราวนี้มากถึง สิบหก เหรียญครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือจะเอาเหรียญจากการชิงชัยโบกาตอเนี่ยเอามารวมกับตารางเหรียญหลักด้วยครับโบกาตอเนี่ยคือศิลปะพื้นบ้านของกัมพูชานะครับที่ผสมผสานการร่ายรำกับการต่อสู้ครับโดยชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอ้างว่านี่เป็นศาสตร์การต่อสู้ที่มีมาตั้งแต่พันกว่าปีก่อนโดยมีหลักฐานก็คือจารึกที่กำแพงของนครวัดครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในสายตาของแฟนกีฬาทั่วโลกโบกาตอก็ถือว่าเป็นแค่กีฬาระดับพื้นบ้านนะครับเพราะว่าชาติอื่นๆเนี่ยไม่รู้จักครับแม้แต่จะ search หากฎกติกาในอินเทอร์เน็ตว่าเล่นอย่างไรเนี่ยก็ยังหาได้ยากมากๆนะครับตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นกีฬาพื้นบ้านที่ชาติอื่นไม่ค่อยรู้จักนะครับเจ้าภาพเนี่ยจะใช้วิธีจัดเป็นกีฬาสาธิตก่อนครับก็คือไม่นำเหรียญรางวัลเนี่ยมารวมกับตารางเหรียญหลักนะครับแต่ที่เป็นประเด็นก็คือกัมพูชาเนี่ยจะยัดโบกาตอทั้ง สิบหก เหรียญทองเอาไปรวมกับตารางเหรียญหลักครับตั้งแต่กัมพูชาแข่งซีเกมมาพวกเขาเนี่ยไม่เคยได้เหรียญทองเกิน สิบ เหรียญในแต่ละครั้งนะครับแต่ด้วยการยัดโบกาตอเข้ามานับเหรียญรวมด้วยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครับที่กัมพูชาเนี่ยได้เหรียญทองในซีเกมเกิน สิบ เหรียญแน่นอนครับหลายๆชาติเนี่ยได้ออกมาโวยนะครับเพราะว่ากีฬาใหญ่ๆอย่างฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลเนี่ยแข่งขันกันแทบตายก็นับเป็นแค่หนึ่งเหรียญทองเท่านั้นแต่ว่าโบกาตอเนี่ยมีถึง สิบหก เหรียญทองมันดูจะเกินไปหน่อยนิดนึงนะครับฝั่งไทยเนี่ยก็ไม่ส่งนักกีฬาลงแข่งขันโบกาตอนะครับแต่ว่าถึงแม้ไม่มีไทยเนี่ยเขาก็ยังจัดแข่งกันได้ตามปกติครับเพราะว่ามีถึง หก ชาติที่ตอบตกลงแล้วเรียบร้อยได้แก่กัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียครับโดยชาติเหล่านี้เนี่ยก็อยากได้เหรียญเพิ่มเหมือนกันพอกัมพูชาจัดแข่งก็เลยส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขันด้วยครับประเด็นที่น่าสนใจมากๆของซีเกมหนนี้ก็คือมีการชิงชัยกันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ หกร้อยแปด เหรียญนะครับไม่เคยมีซีเกมครั้งไหนจะมีเหรียญมากขนาดนี้คิดดูว่าขนาดโอลิมปิกเกมครับยังมีการชิงชัยแค่ สามร้อยสี่สิบ เหรียญทองเท่านั้นเจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยยัดกีฬาพื้นบ้านเต็มไปหมดเกิน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับตัวอย่างเช่นโบกาตอจากกัมพูชา สิบหก เหรียญทองครับอานิสจากฟิลิปปินส์ สิบสอง เหรียญทองวูวีนัมจากเวียดนาม สามสิบ เหรียญทองรวมถึงหมากรุกเขมรเนี่ยที่หลายๆชาติไม่เคยรู้จักมาก่อนมีการชิงชัยกันถึง หก เหรียญทองครับสาเหตุที่ซีเกมเนี่ยเต็มไปด้วยกีฬาพื้นบ้านมากขนาดนี้นะครับคำตอบก็คือเวลาซีเกมเนี่ยวนไปแข่งชาติไหนชาตินั้นก็มักจะยัดกีฬาที่ตัวเองถนัดลงไปด้วยนะครับเช่นตอนซีเกมสองพันสิบเก้าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็ยัดกีฬาชื่ออานิสครับศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ไม้บาตองเข้ามาหรือว่าในซีเกมครั้งที่แล้วที่เวียดนามเนี่ยก็มีการเอาโววีนัมครับศิลปะการต่อสู้ของเวียดนามเข้ามารวมเหรียญด้วยครับในซีเกมทุกๆปีเนี่ยจะมีเหรียญเพิ่มขึ้นตลอดนะครับกีฬาพื้นบ้านแบบเก่าก็ยังมีอยู่แล้วก็มีการเพิ่มกีฬาพื้นบ้านแบบใหม่เข้ามาตลอดตามแต่เจ้าภาพจะเห็นสมควรครับทำให้เหรียญทองในซีเกมเนี่ยมันเยอะจนเฟ้อไปหมดครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ซีเกมน่าสนใจมากกว่านี้เนี่ยต้องกล้าลดกีฬาพื้นบ้านตัดออกให้หมดนะครับเอาเหลือแค่กีฬาระดับโอลิมปิกหรือว่าเอเชียนเกมอย่างเดียวเอาเหรียญน้อยๆแต่มีคุณภาพดีกว่าครับแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดซีเกมไม่เปิดโอกาสให้กีฬาพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยแล้วมันจะมีทัวร์นาเมนต์ไหนอีกครับที่รับรองการแข่งขันเหล่านี้มีการยกตัวอย่างเซปักตะกร้อขึ้นมานะครับที่เริ่มจากซีเกมก่อนแต่ก็พัฒนาไปเป็นกีฬาระดับเอเชียนเกมได้ในที่สุดนะครับกีฬาพื้นบ้านแบบอื่นก็อยากทำให้ได้แบบนี้เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นสองมุมครับสองเหตุผลแต่เราก็ต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับว่าการมีกีฬาเยอะๆชิงกันถึง หกร้อยแปด เหรียญเนี่ยมันก็เยอะเกินไปจริงๆครับและตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับจริงๆเนี่ยมีอีกหนึ่งวิธีที่เขาเสนอกันก็คือแยกตารางเหรียญไปเลยนะครับเหรียญระดับสากลก็ตารางหนึ่งเหรียญกีฬาพื้นบ้านก็อีกตารางหนึ่งครับแต่ว่าชาติเจ้าภาพกัมพูชาก็ไม่ยอมทำอยู่ดีนะครับดังนั้นอยากจะสรุปเรื่องนี้ครับว่าอย่าไปคิดมากถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เจ้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ครับเพราะว่าเมื่อดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยมันมีกีฬาพื้นบ้านอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดครับในซีเกมครั้งนี้ภาพรวมก็ให้กำลังใจผู้เล่นไทยนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับผลการแข่งขันมากนักนะครับไว้เราเนี่ยค่อยไปหวังจริงๆในอีเวนท์ที่ใหญ่กว่านี้อย่างเอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิกเกมส์ดีกว่าครับผม